มาดุกราชาแห่งทวยเทพของชาวบาบิโลนในตำนานเทพเมโสโปเตเมียมีมหาสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นระหว่างกองกำลังเทพมาดุกและกองทัพอสูรติอามัตโดยสงครามนี้เกิดจากการที่งูยักษ์ทะเลติอามัตรู้สึกไม่พอใจที่เหล่าเทพมารบกวนการใช้ชีวิตอันแสนสงบของมันติอามัตจึงให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาจำนวนหนึ่งและขู่ว่าจะกลืนอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ลงสู่ก้นบึ้งนรกเหล่าทวยเทพที่กลัวคำขู่จึงได้ประชุมเพื่อจะตามหาเทพที่สามารถต่อสู้กับพลังอันท่วมท้นของงูยักษ์ติอามัตได้ท่ามกลางที่ประชุมมาดุกเทพเจ้าแห่งบาบิโลนก็ปรากฏตัวขึ้นราวกับดวงไฟแห่งความหวังมาดุกรับอาสาว่าจะไปต่อสู้กับติอามัตเองแต่มีข้อแม้ว่าหากเขาเป็นฝ่ายชนะเขาจะขอเลื่อนชั้นขึ้นเป็นเทพเจ้าสูงสุดและครอบครองอำนาจเหนือเทพทั้งปวงเหล่าทวยเทพที่สิ้นหวังและไม่มีทางเลือกต่างก็ตกลงอย่างไม่เต็มใจยอมมอบชะตากรรมของจักรวาลให้อยู่ในมือของมาดุกและเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปะทะที่ใกล้จะเกิดขึ้นมาดุกได้ติดอาวุธให้ตนเองด้วยพลังธาตุแห่งลมและพายุนอกจากนี้เขายังสร้างตาข่ายเพื่อดักจับติอามัตด้วยและแล้ววันแห่งการตัดสินก็มาถึงติอามัตได้ปล่อยฝูงสัตว์อันชั่วร้ายเข้าใส่มาดุกส่วนมาดุกก็เผชิญหน้ากับเหล่าอสูรอย่างไม่ยอมแพ้จนในที่สุดเขาก็ได้เหวี่ยงตาข่ายเข้าไปพันงูยักษ์ติอามัตได้สำเร็จและสามารถสังหารติอามัตลงได้เหล่าทวยเทพจึงทำตามคำขอของมาดุกโดยการยกให้เขาเป็นเทพเจ้าสูงสุดและชาวบาบิโลนก็ยกย่องว่าสงครามในครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ไม่เกรงกลัวต่อความชั่วร้ายเพื่อนๆคิดว่ามาดุกกับซูสใครเก่งกว่ากันคะบอกพี่เทมด้วยนะ